บ่เพียงพอหรอกส่วนมากบ่ค่อยเข้าไปเฮ็ดคลิปที่จง ตรงจุดเขาให้ challenge คลิปครับ หมายถึงหยังนะครับ การ challenge เก่าเคยเฮ็ดทุกมื้อมื้อละชั่วโมงหรือว่ามื้อละสองครั้งสามครั้งในการไลฟ์สด นี่แหละครับการเปลี่ยนไปหรือว่าการเปลี่ยนแปลงของพี่น้องเกิด ลงคลิปหน่อยแล้วถ่ายทอดสดก็บ่เป็นกิจจลักษณะนะครับ การสร้างโพสต์ด้วย ผู้เชี่ยวชาญด้านคำนะครับก็คือคล้ายๆว่าเป็นคำที่บอกว่า ไอ้ เป็นคำสร้างสรรค์บททุกมื้อนี้ก็เข้าใจและช่องก็เฮ็ดไปก็ได้ดีครับ ระบาดที่ในช่องที่ว่าคุณต้อง challenge คลิป challenge โพสต์โพสต์ไอ้การโพสต์อีกสามสิบสองข้อได้เฮ็ดได้ทำหรือว่าอาจอาจจะเคยเฮ็ดเคยทำแล้วบ่เฮ็ดบ่ทำนั่นแหละครับเขาก็อยากซอยพี่ซอยน้องทางระบบ Facebook เอ ไอ คันเขาบ่อยากซอยทุกอย่างนั่นคือการ challenge นี่ก็คือต้องสร้างความเข้าใจกับเป็นกำลังใจให้กับพี่ๆน้องๆครับ ถ่ายทอดสด แล้วก็ขึ้นถ่ายทอดสดแต่ละเทื่อหรือไลฟ์สดแต่ละเทื่อนี่ แล้วแต่จะขึ้นครับ เวลาประมาณยี่สิบ สามสิบนาทีแต่ ลดหน่อยหรือลดหลายจำนวนนาทีนะครับแต่ว่าที่แน่ๆเหรียญก็เดินครับ ระบาดที่นี่ พี่น้องอาจจะสั่งโพสต์บ่พอเพียงนะครับหรือว่าการ challenge คลิป จานด้านคำ ภาพนิ่งนี่มันสิบ่มีในเครื่องมือใดๆในการสร้างใดๆเพียงแต่ว่าเราเป็นการ สร้างตัวตนหรือว่า ให้ ดึงการสร้างโพสต์ จักโพสต์ แล้วก็ให้กำหนดการสร้างคลิปสั้นเร็วจักคลิป นี่แหละครับกำหนด ไอ้ชัดเจนก็คือ เฮาบ่โพสต์บ่เพียงพอเขาบอกว่าคุณต้อง สร้างโพสต์ อีกเป็นร้อยๆโพสต์ครับทุกทั้งทั้งที่ถูกรับเชิญตั้งค่า โฆษณาสติบาทที่นี่ครับสามารถเริ่มต้น ใหม่แล้วก็จะนี่แหละครับ ถ้าช่องไหนถูกระบบเขาบอกว่าให้กำหนดโพสต์หรือว่ากำหนดคลิป นั่นแหละครับ รอนานนะครับ เขาบอกว่าต่อไปให้คุณที่เฮาต้องการเวลาของ stream ตะกี้ครับแต่ก่อนนะ อยากได้มาเร็วได้มาแล้วก็เลย เสยบ่สมกับเฮา รอบสามสิบสองสัปดาห์พี่น้องโดน หรือเร็ว แปดเดือนครับ แปด สี่ สามสิบสองนะครับนี่ก็คือแปดเดือน ระบาดที่นี่จะฟ้าวดีใจแล้วครับเขาต้องการแบบใดนะครับ หลังจากเฮาเฮ็ดครบแล้วครับ เขาจะบอกว่าตอนนี้คุณทำ challenge ครบทุกสิ่งทุกอย่างและ ไอ้ไอ้ การสร้างโพสต์ด้วยไอ้ ไอ้ผู้เชี่ยวชาญด้านคำนะครับก็คือคล้ายๆว่าเป็นคำที่บอกว่า ไอ้ เป็นคำสร้างสรรค์ ตั้งค่า stream แล้วนะครับต้องรอ ต้องรอโฆษณาหรือว่ารอเงินเดือนจาก Facebook ทั้งๆที่โฆษณาเขาแล้วแต่ว่าแล้วเป็นหยังเขาจังให้สร้างโพสต์หรือว่าโพสต์บ่พอนั่นแหละครับ พี่น้องบ่ค่อยอยากสร้างโพสต์บ่เพียงพอเขาบอกว่าคุณต้อง สร้างโพสต์ อีกเป็นร้อยๆโพสต์ครับ ทั้งๆที่ถูกรับเชิญตั้งค่า โฆษณาสตรีมส่วนรวมการเข้าถึงจากช่องต่างๆซื่อๆครับ สร้างความเข้าใจนะครับ ก็มีบางช่องด้วยกันครับ สร้างสิ่งสำคัญนะครับ หลายช่องหลายหลายช่องหลายโปรไฟล์ครับระบาดที่ในการส่วนรวมก็ น้อยลง นั่นก็อาจจะเป็นการลืมโตหรืออาจจะเป็นการเผลอเล่อหรือว่า เฮาปล่อยปละละเลยทั้งทั้งถ่ายทอดสด แล้วก็ขึ้นถ่ายทอดสดแต่ละเทื่อหรือไลฟ์สดแต่ละเทื่อนี่ แล้วแต่จะขึ้นครับ เวลาประมาณยี่สิบ สามสิบนาทีจากจานด้านคำ ภาพนิ่งนี่มันสิบ่มีในเครื่องมือใดๆในการสร้างใดๆเพียงแต่ว่าเฮาเป็นการ สร้างตัวตนหรือว่า ให้ ดึงการระบาดที่ในการส่วนรวมก็ น้อยลง นั่นก็อาจจะเป็นการลืมโตหรืออาจจะเป็นการเผลอเล่อหรือว่า เฮาปล่อยปละละเลยทั้งๆที่ส่วนรวมการเข้าถึงจากช่องต่างๆซื่อๆครับ สร้างความเข้าใจนะครับ ก็มีบางช่องด้วยกันครับ สร้าง ถ้าช่องไหนถูกระบบเขาบอกว่าให้กำหนดโพสต์หรือว่ากำหนดคลิป นั่นแหละครับ รอนานนะครับ เขาบอกว่าต่อไปให้คุณจิ้มแล้วเป็นหยังเขาจังให้สร้างโพสต์หรือว่าโพสต์พอนั่นแหละครับ พี่น้องบ่ค่อยอยากสร้างบ่ค่อยได้เฮ็ดได้ทำหรือว่าอาจอาจจะเคยเฮ็ดเคยทำแล้วบ่เฮ็ดบ่ทำนั่นแหละครับเขาก็อยากซอยพี่ซอยน้องทางระบบ Facebook เอ ไอ คันเขาบ่อยากซอยก็อาจจะหลายแน่ระบาดที่นี่เฮาผ่านโฆษณาแล้ว เฮาเป็นตัวอย่างนั่นคือการ challenge นี่ก็คือต้องสร้างความเข้าใจกับเป็นกำลังใจให้กับพี่ๆน้องๆครับ เดินก็เดินครับ ระบาดที่นี่ พี่น้องอาจจะสร้างโพสต์บ่พอเพียงนะครับหรือว่าการ challenge คลิป ของพี่ๆน้องๆที่ว่าเป็นแบบนั้นนะครับที่ว่าติดลบแดง ให้กำหนดการสร้างโพสต์ แต่ละสัปดาห์หรือว่าแต่ละอาทิตย์เขาจะกำหนดการ หนึ่ง เค สอง เค สาม เค แล้วก็นักสำรวจผู้กำกับผู้เชี่ยวชาญด้านคำ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ มันจะมี ลงคลิปหน่อยแล้วถ้าทอดสดกับบ่เป็นกิจจลักษณะนะครับนั่นแหละครับบ่เป็นกิจจลักษณะ เวลาจะเรียนนะครับเฮาตั้งค่า stream แล้วนี่ ช่องติดแดงลดแน่นอนครับลดทันทีแต่ว่าบ่รู้จักว่าช่องของพี่ของน้องเขาต้องการแบบใดนะครับ หลังจากเฮาเฮ็ดครบแล้วครับ เขาจะบอกว่าตอนนี้คุณทำ challenge ครบทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว ไอ้ไอ้ หนึ่ง เค สอง เค สาม เค แล้วก็นักสำรวจผู้กำกับผู้เชี่ยวชาญด้านคำ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ มันจะมีอะไรครับบ่เป็นกิจจลักษณะ เวลาจะเลื่อนนะครับเฮาตั้งค่า stream แล้วนี่ ช่องติดแดงลดแน่นอนครับลดทันทีแต่ว่าบ่รู้จักว่าช่องของพี่ของน้องที่เฮาต้องการเวลาของ stream ตะกี้ครับแต่ก่อนนะ อยากได้มาเร็วได้มาแล้วก็เลย เสยบ่สมกับเฮา รอโพสต์บ่เพียงพอเขาบอกว่าคุณต้อง สร้างโพสต์ อีกเป็นร้อยๆโพสต์ครับทุก ทั้งทั้งที่ถูกรับเชิญตั้งค่า โฆษณา stream ทุกอย่างนั่นคือการ challenge นี่ก็คือต้องสร้างความเข้าใจกับเป็นกำลังใจให้กับพี่ๆน้องๆครับ ที่เฮาต้องการเวลาของ stream ตะกี้ครับแต่ก่อนนะ อยากได้มาเร็วได้มาแล้วก็เลย เสยบ่สมกับเฮา รอบสามสิบสองสัปดาห์พี่น้องโดน หรือเร็ว แปดเดือนครับ แปด สี่ สามสิบสองนะครับนี่ก็คือแปดเดือน ระบาดที่นี่จะฟ้าวดีใจแล้วครับ ตั้งค่า stream แล้วนะครับต้องรอ ต้องรอโฆษณาหรือว่ารอเงินเดือนจาก Facebook ทั้งๆที่โฆษณาเขาแล้วแต่ว่าที่เฮาต้องการเวลาของ stream ตะกี้ครับแต่ก่อนนะ อยากได้มาเร็วได้มาแล้วก็เลย เสยบ่สมกับเฮา รอ การสร้างโพสต์ด้วย ผู้เชี่ยวชาญด้านคำนะครับก็คือคล้ายๆว่าเป็นคำที่บอกว่า ไอ้ เป็นคำสร้างสรรค์เก่าเคยเฮ็ดทุกมื้อมื้อละชั่วโมงหรือว่ามื้อละสองครั้งสามครั้งในการไลฟ์สด นี่แหละครับการเปลี่ยนไปหรือว่าการเปลี่ยนแปลงของพี่น้องเกิดจานด้านคำ ภาพนิ่งนี่มันสิบ่มีในเครื่องมือใดๆในการสร้างใดๆเพียงแต่ว่าเฮาเป็นการ สร้างตัวตนหรือว่า ให้ ดึงการคอยบ่สมกับอยากได้เวลาในการรับชม หกหมื่น นาที มานะครับก็ หลังจากนั้นก็มาเฮ็ดคลิปบ่สม่ำเสมอถ่ายทอดสดก็ การสร้างโพสต์ด้วย ผู้เชี่ยวชาญด้านคำนะครับก็คือคล้ายๆว่าเป็นคำที่บอกว่า ไอ้ เป็นคำสร้างสรรค์บ่เข้าใจก็คือไปโพสต์ภาพแต่ภาพนิ่ง การทักทายโดยการใส่คำนั้นโพสต์อย่าลืมนะครับมันจะเป็นเครื่องมืออีกแบบนึงคือผู้เชี่ยว หนึ่ง เค สอง เค สาม เค แล้วก็นักสำรวจผู้กำกับผู้เชี่ยวชาญด้านคำ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ มันจะมีบ่สามารถที่จะเปลี่ยนเป็นเหรียญได้ครับ ระบาดที่นี่เฮาก็เลยก็ ก็อาจจะดีใจนะครับเกิดความดีใจระบาดในส่วนรวมการเข้าถึงจากช่องต่างๆซื่อๆครับ สร้างความเข้าใจนะครับ ก็มีบางช่องด้วยกันครับ สามสัปดาห์ก็คือแปดเดือนนะครับ การ challenge คลิปหมายถึงอย่างครับ มันจะมีจุดเดียวครับ พี่น้องเขาไปเบิ่งอยู่หม่องเครื่องมือว่าเขาต้องการแบบใดนะครับ หลังจากเขาเฮ็ดครบแล้วครับ เขาจะบอกว่าตอนนี้คุณทำ challenge ครบทุกสิ่งทุกอย่างและไอ้ไอ้เร็วเลยนั่นแหละครับ คือการ challenge พี่น้องต้องเข้าไปสร้างคลิปเร็วอยู่จดทุกมื้อนี้ก็เข้าใจและช่องก็เฮ็ดไปก็ได้ดีครับ ระบาดที่ในช่องที่ว่าคุณต้อง challenge คลิป challenge โพสต์โพสต์ไอ้การโพสต์อีกสามสิบสองทุกมื้อนี้ก็เข้าใจและช่องก็เฮ็ดไปก็ได้ดีครับ ระบาดที่ในช่องที่ว่าคุณต้อง challenge คลิป challenge โพสต์โพสต์ไอ้การโพสต์อีกสามสิบสองที่นี่ เคยถ่ายทอดสดกับ มือละสองครั้งสามครั้งครั้งละชั่วโมงก็มีครับแต่ละช่อง บางช่องก็ถ่ายทอดสดหมดทุกมื้อนี้ก็เข้าใจและช่องก็เฮ็ดไปก็ได้ดีครับ ระบาดที่ในช่องที่ว่าคุณต้อง challenge คลิป challenge โพสต์โพสต์ไอ้การโพสต์อีกสามสิบสองเก่าเคยเฮ็ดทุกมื้อมื้อละชั่วโมงหรือว่ามื้อละสองครั้งสามครั้งในการไลฟ์สด